ไม่นายน้องใหม่วงการกอล์ฟย็งไงครับน้องใหม่วงการกอล์ฟเหรอก็ใหม่จริงใช่แต่ก็สนุกครับสนุกว่าเป็นเรียกว่าอะไรอ๋อครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ช่วงนี้ชอบครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเออได้มาชิลกว่าเพื่อนเลยก็เกิดอะไรขึ้นตอนแรกเราบอกตอนเด็กๆพ่อพาไปเราไม่ชอบเลยใช่ใช่ใช่ตอนเด็กพ่อพาไปแบบประมาณทั้งสองครั้งเลยครับไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราไปดูพ่อเพาพ่อขอตี แล้วแบบ,บผมรู้สึกผมไม่ได้เจอเพื่อนเลยเป็นกีฬาเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยไม่ชอบเลยก็แต่ว่าตอนเนี้ยพอได้มาออกรอบก็รู้สึกเออได,ได้ได้มาเจอเพื่อนก็เลยชอบมันนี่สนิทตรงไหนสำหรับยิงนาเกมส์กีฬากอรอบ,ก,รอบกีฬากอล์ฟหรอมันเป็นกีฬาที่ใช้สมาธิแล้วใช้สติเยอะมากซึ่งเมื่อกี้ไม่มีอะไรค <c oughs> ไรคับคอมลองประมาณเท่าไหร่ดิ่งลงเหวเลยครับผมตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนตอนขึ้นวงอ่ะมือสั่นแต่ว่าตตื่นนเ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ใช่ก็เดี๋ยวน่าจะมีไปนี่แหละกับไปกับช้างอีกเยอะแยะมากมายครับผมตอนนี้มีการเรียนกรอบจริงจังเลยไหมนนในการฝึกในการเทรนนิ่งอะไรไม่ได้เรียนนะผมเพราะว่าไม่ว่างไงเพราะว่าคิวผมก็ทุกๆวันนี้ก็เรียกว่าอะไรคือผมว่างผมจะไปออกรอบเลยไม่ค่อยได้เข้าสนามได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าว่างจริงๆก็อยากหาเหมือนกันฮะแต่วงสวิงสวยๆแบบนักแบบนกีฬามืออาชีพเมือ่มกอกีม้มาจากไหนมามาจากสัญชาตญาณ เออดูนึ่เด i̇şte no> uh, um> um> yes. ี๋ยวเขาเอาครับพี่ที่เคยแบบว่ามีพื้นฐานมาก่อนในเกี่ยวกับการเล่นกอล์ฟใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละครับตอนเด็กๆไปกับพ่อสม่ำเสมอครับแล้วก็เลิกไปเลยไม่ได้จับเลยไม่ชอบแต่ว่าพอกลับมาก็ก็นี่แหละครับกลับมาประมาณห้าหกเดือนก็ตีอยู่โอ้โหแข่งมาแล้วนี่คือตั้งใจเล่นแบบประมาณไหนยังไงเอาสังคมหรือว่าจริงจังหรือฟื้นเลยไหมเอ่อเอาสังคมหรือว่าจริงจังเหรอได้ทั้งคู่เพราะว่ากีฬากอล์ฟก็ถือว่าทําให้ผมได เจอกับหลายๆคนเยอะแยะมากมายนะเออเจอกับสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวน่าจะได้ได้ตีกอล์ฟอีกเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่เหนื่อยดีใช่ใช่เพราะช่วงนี้ติดอยู่ที่เวลาไม่มีเวลาไม่มีใช่ใช่เออก็เลยถามว่าทำไมขยันขนาดนั้นใช่ไหมนะช่วงนี้เอางานติด3 4ทีวันติดใช่โอ้สองสามวันนี้ผมน่าจะมีงานแบบเจ็ดแปดงานอ่ะใ้ารวมๆกันวันวิ่งวิ่งวันละสองสามงานเลย่ะแต่ว่าก็นั่นแหละครับ กอบโกยครับแต่ว่าถ้าถ้าช่วงไหนพอจะว่างแบบหลังจากเสร็จงานอะไรเงี้ยก็จะก็จะพยายามไปเพราะรู้สึกว่าเออไม่ไม่อยากไม่อยากแบบอยู่ดีกลับบ้านมาแล้วนอนมันเป็นชีวิตที่จาเจไปหน่อยเปนช่วงที่ีที่สุดเหรบวพอนราสองพัสามงานก็ก็ก็ดีแล้วครับมีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆดีเป็นเพราะอะผมเป็นเพราะบ้านกำลังทำบ้านต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยเป็นเพราะลูกค้าเข้าครับลูกค้าเข้าผมก็น้อมรับเสมอครับผม ถ้ามีกระแสข่าวมาบ้านเรานี้50ล้านอ up นะก็ตอนนี้ก็น่าจะเลยแล้วน่าจะเลย50แล้วเพราะเป็นยัให้กับการทําบ้านนี่มันบานออกไปเรื่อยๆอยู่นะก็กุ้มใจครับผมกุ้มใจแต่ก็ทําไงได้ก็ก็ถือว่าเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เราอยากให้ทําให้สําเร็จภายในปีนี้อะไรอย่างนี้ยก็จะพยายามเรียกว่าอะไรคุมงบแล้วก็พยายามทําให้เสร็จเร็วๆใช่ตอนแรกเราตั้งงบไว้แค่ไห้าสิบล้านใช่ครับตอนนี้ไปที่เหนไปเลยแล้วไปเลยเลยกลัวไม่จะถึงร้อยล้านเลยข้าวหนึงเลยไหม ไม่ถึงเท่าหนึ่งโอ้ถ้าเท่าหนึ่งนี่ตายได้ตายไม่ไหวไม่ไหวใช่ใช่ใช่ก็ก็ตอนนี้คือตอนนี้อินทีเลียเข้าไปทำแล้วครับตอนนี้รอเอาเฟอร์เข้าเอานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ในวงที่จับจัดได้ใช่หวังว่าครับคุ้มได้ไหมคุมได้ไหมคุ้มได้คุมได้ต้องคุมได้สิเออเราเป็นคนดูเองตอนนี้ก็มีเข้าไปดูครับแต่จริงๆมีเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนเข้าไปดูให้มีจ้างคนเข้าไปดูให้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยว่างเลยครับก็เข้าไปดูแล้วก็ มีแม่ครับแม่คอยช่วยดูอยู่มือนกันชเช็ครายละเอียดนู่นนี่นั่นอะไรมันมีการปรับเปลี่ยนมาในระหว่างทำเออ้ยเคยแบบเคยออกมาแบบนี้เปลี่ยนใหม่ดีกว่าไม่อยากง่ายแล้วอะไรมีครับม,มีมีแบบพวกตู้เสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยครับมีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยผมมีห้องห้องเรียกว่าอะไรห้องช่างแต่งหน้าอะยให้ให้มาแต่งหน้าที่ห้องเลย <laughs> ให้มาแต่งหน้าที่บ้านเลยเ <laughs> จะ่ต้องไปไหนแต่ว่าเรียกว่าอะไรคือตอนนี้กําลังจัดจัดระเบียบเรียกว่าอะไรอ่ะจัดระเบียบให้มีพื้นที่ในการใช้สอยเยอะที่สุดครับ ไม่ปวดหัวนะผมรู้สึกมีความสุขอะเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่เราอยากเราอยากทำเงี้ยแล้วมันเป็นเงินของเราเองเรามันเป็นอะไรที่เราสามารถลงไอเดียได้เองเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจในการทำงานอยู่เหมือนกันใช่นอกจากห้องแต่งหน้าเรามีห้องอะไรที่แบบเราเรียกเนื่อนบบเป็นห้อง,องที่แบบน้องมีตัวเองเออห้องปาร์ตี้ห้องบาร์นี่ก็กะชวนเพื่อนมาร่วมกาวช้างไปวางไว้เต็มแผง เอออะไรครับทำห้องไว้ในก๊อฟเลยโอ้ไม่ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอย่าอย่าได้ก๊อฟจริงจังขนาดนั้นเลยคือพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านก็ได้บ้างครับแต่ว่าค่อนข้างอินโทรเวิร์ดครับอย่ามาบ่อยเลยครับเราแยกเป็นโซนเลยไม่เอาโซนนี้โซนอื่นใช่ใช่แยกแยกเป็นโซนแยกเป็นโซนครับใช่เพราะว่าแม่ผมก็อินโทรเวิร์ดเหมือนกันใช่ก็อาจจะไม่ได้พาคนมาบ้านบ่อยหรอกแต่ก็มีพื้นที่รองรับสําหรับการพาคนมาบ้านครับใกล้เสร็จยังกี่ไม่ได้ตอนนี้ ถ้าตอนนี e 40 40้เป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ40นะครับ3ามสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสี่สิบเอร์เซ็นต์เลยเหรอใช่วางแผนเข้าอยู่ตอนไหนวางแผนเข้าอยู่ตอนไหนหรอเขาบอกว่าจะเสร็จตอนประมาณช่วงวันเกิดผมนะเป็นของขวัญวันเกิดผมพอดีแต่ว่าก็อาจจะไม่หรอกเพราะเราก็มีปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นด้วยไงแล้วกว่าจะเอาแบบพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าไปพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านู่นนี่อะไรครับก็ น่าจะประมาณปลายปีนี้แหละครับแล้วตะกบคือตอนปลายปีนี้คือพร้อมอยู่เลยเขาบาใช่ใช่ใช่จะจะพร้อมอยู่หวังว่านะครับยังพ้งงานพีซัต้งพีเซเตอร์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์มาได้นะตอนนี้เลยครับรับตลอดอยู่แล้วครับโอเคขอบคุณครับครับ